ครูไพบูลย์แจงยิบหลังเอ๋มิราเมียเก่ากลั้นสะอื้นวันแม่ไม่ได้กอดลูก หลังวันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เอ๋มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ผู้บริหารค่ายเพลงโจ๊จ๊าดมิวสิกที่ปัจจุบันได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่าย พรรณนิภา ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองว่าไม่ได้เจอน้องสายแนนลูกชายที่อยู่กับอดีตสามีติดต่อไม่ได้ โทรหาก็ไม่มีใครรับสาย ล่าสุดครูไพบูลย์เปิดใจเคลียร์เรื่องนี้ผ่านรายการ A-Pop Tonight ว่ายืนยันตนเองไม่ได้ปิดกั้นหรือกีดกันให้ฝ่ายหญิงมาเจอลูก ตนเลี้ยงน้องสายแนนลูกชายคนโตมาตลอดตั้งแต่หย่ากับฝ่ายหญิงไปเมื่อสามปีที่แล้ว ส่วนวิธีการเลี้ยงลูกทั้งสองคนนั้นครูไพบูลย์บอกว่า ส่วนใหญ่ก็จะพาทำกิจกรรมด้วย อย่างลูกคนเล็กตอนนี้ยังไม่รู้อะไร ก็มีแค่หยอกล้อเล่นให้นมอุ้มและพานอน ส่วนลูกคนโตตนก็พยายามให้เล่นกับน้องกอดน้อง เหมือนกับแสดงความรักกับน้อง และเวลาอยู่กับตน ตนก็จะสอนทำกิจกรรมในบ้านมากกว่า เพราะช่วงนี้โรงเรียนหยุดที่สำคัญตนไม่เคยสอนลูกให้ลืมแม่เกลียดแม่หรือโกรธใครทั้งนั้น ตนบอกเสมอว่าแม่คือแม่ เพียงแค่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เท่าที่ตนนับได้ตั้งแต่สามปีที่หย่าร้างกันไป ก็มีไม่กี่ครั้งที่อีกฝ่ายมาหาลูก เอาลูกไปนอนแค่ครั้งสองครั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่เมื่อก่อนตนก็ดูแลเขาตลอด และในส่วนนี้ตนจะพูดอีกครั้งใน สามถึงสี่ วันนี้ พร้อมกับชี้แจงรายละเอียดการดูแลตั้งแต่ตนช่วยเหลืออีกฝ่ายอย่างไรบ้างในระยะเวลาสามปีที่หย่าร้างกันไปตอนนี้ตนได้เตรียมข้อมูลและหลักฐานที่ตนโอนจ่ายและช่วยเหลือไว้หมดแล้ว ส่วนเรื่องที่เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาอีกฝ่ายอาจจะติดต่อตนไม่ได้ เพราะตนพาลูกไปเที่ยวและอยู่ที่ร้าน ส่วนใหญ่วันไหนที่ตนไม่ได้ทำงานหรือวันทำงานตนก็เอาลูกไปด้วย เว้นว่าวันไหนลูกไม่อยากไป เราให้ความรักความอบอุ่นไม่ได้แบ่งว่าใครเป็นลูกคนโตหรือลูกใคร ตนรักเท่ากันหมดและรักมากด้วย ตนรักแม้กระทั่งว่าไม่ยอมให้ใครมาว่าลูกตนได้ ด่าตนได้ แต่อย่าด่าถึงลูกของตน เพราะเขาไม่รู้เรื่อง เขาเป็นเด็กเขาบริสุทธิ์ ซึ่งหลังจากนั้นก็ทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ